นอนกันเกลื่อนชายหาดเลยค่ะนักท่องเที่ยวอินเดียกว่า100ชีวิตทะลักยึดพื้นที่ทะเลพัทยาเป็นที่นอนค่ะงานนี้ทำเอาชาวเน็ตวิจารณ์ยับนะคะนักท่องเที่ยวอินเดียกว่า100ชีวิตค่ะได้ยึดพื้นที่ชายหาดพัทยาเป็นที่นอนซ้ำยังนั่งดื่มแอลกอฮอล์ทิ้งขยะเกลื่อนกลาดสร้างความเดือดร้อนรำคาญจี้หน่วยงานพื้นที่จัดงานรับผิดชอบนะคะแม้ว่าเป็นพื้นที่สาธารณะแต่ต้องไม่ทำผิดกฎหมายรักษาภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยวค่ะโดยในขณะนี้นะคะโลกออนไลน์พากันแชร์คลิปภาพนักท่องเที่ยวชาวอินเดียซึ่งดูแล้วเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า100คนนะคะพากันยึดพื้นที่ชายหาดพัทยาปูเสื่อนอนค่ะขณะบางกลุ่มนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มานั่งดื่มท่ามกลางขยะจำนวนมากจนทำให้มีชาวเน็ตทั้งชาวไทยและต่างชาติเข้ามาแสดงความเห็นในทำนองที่ว่าเหตุใดชาวอินเดียเหล่านี้จึงไม่จองโรงแรมนอนแต่กลับเข้ามายึดพื้นที่ชายหาดซึ่งถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและยังทำให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของเมืองพัทยาทำให้มีการแสดงความเห็นกันมากมายเลยว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงไร้คุณภาพแบบนี้เนี่ยมันประหยัดค่าโรงแรมกันหรือเปล่าเข้ามามากเกินก็แบบนี้มีแต่ปริมาณหาคุณภาพไม่ได้นี่คือผลของฟรีวีซ่ามาตรฐานนักท่องเที่ยวก็จะมาตรฐานแบบนี้ไม่มีการคัดกรองสนแต่ตัวเลขนักท่องเที่ยวสถานท่องเที่ยวที่สวยงามก็เละแบบนี้หลายคนนะคะพูดเลยค่ะว่าผลงานฟรีวีซ่าก็จะประมาณนี้มีแต่ปริมาณไม่มีคุณภาพแหล่งท่องเที่ยวก็จะเสื่อมโทรมกลายเป็นที่รวมของมิจฉาชีพแทนวีซ่าเอาปริมาณหรือคุณภาพคงต้องทบทวนกันใหม่หลายจังหวัดมีปัญหาอาศัยความใจดีมีน้ำใจของคนไทยแต่กลับไม่เคารพกฎหมายตม.ส่งกลับด่วนนี่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวแต่เป็นสมาคมโรตีกำลังแบ่งพื้นที่ปกครองฟรีวีซ่าเอามาทำลายประเทศตัวเองคุ้มไหมนโยบายกะโหลกกะลาเข้ามาแล้วเศรษฐกิจดีขึ้นจริงหรือแต่ที่เห็นชัดๆคือปัญหาจากนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นทุกวันจนกระทั่งต่อมาค่ะนายบุญอนันต์พัฒนศิลป์นายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวพัทยาชลบุรีได้ออกมาเปิดเผยต่อสื่อมวลชนว่าทางสมาคมได้รับเรื่องร้องดังกล่าวแล้วและเห็นควรว่าการท่องเที่ยวในเมืองพัทยาควรอยู่ในกรอบที่ไม่สร้างความรบกวนต่อผู้อื่นและอยู่ในกติกาตามกฎหมายและขอเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลเรื่องดังกล่าวเป็นการด่วนและจากการที่เมืองพัทยาเริ่มได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวอินเดียมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงไฮซีซั่นที่จะพบว่ามีการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวและพักผ่อนเป็นจำนวนมากทำให้พื้นที่ชายหาดเมืองพัทยาที่เพิ่งดำเนินการถมทะเลแล้วเสร็จเมื่อ 2-3 ปีก่อนได้กลายเป็นแหล่งพักผ่อนยอดนิยมตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งนี้ชายหาดพัทยาถือเป็นพื้นที่สาธารณะที่ไม่สามารถกำหนดเวลาเปิดปิดได้ เมืองพัทยาจึงจัดให้มีเจ้าหน้าที่เทศกิจ ตำรวจท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองพัทยา ดูแลความเรียบร้อยตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งหากนักท่องเที่ยวไม่ได้ก่อความเดือดร้อนรำคาญ หรือกระทำผิดกฎหมาย เมืองพัทยาไม่มีอำนาจที่จะบังคับ หรือห้ามไม่ให้เข้ามาพักผ่อนบริเวณชายหาดได้ แต่หากมีการทะเลาะวิวาทส่งเสียงดังหรือดื่มแอลกอฮอล์รบกวนผู้อื่น เมืองพัทยาจะดำเนินการตามกฎหมายทันที ซึ่งในเรื่องของการทิ้งขยะบนชายหาด เมืองพัทยามีกฎระเบียบปรับเป็นเงินไม่เกิน 2,000 บาท และขณะนี้ยังได้มีการติดตั้งไฟส่องสว่างไฮแมสและกล้องวงจรปิด เพื่อช่วยรักษาความปลอดภัย และตรวจสอบพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนักท่องเที่ยวด้วย โดยทางด้านนายกเมืองพัทยานะคะ ก็ยืนยันว่าเมืองพัทยายินดีที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก เพียงแต่ขอความร่วมมือให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบ เพื่อรักษาภาพลักษณ์แหล่งท่องเที่ยวระดับนานาชาติ และหากพบว่ามีการกระทำผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการตามมาตรการที่เข้มงวดเช่นกันค่ะก็ฝากดูแลหน่อยนะคะ โอ้โห เป็นร้อยคนนอนกันเกลื่อนขนาดนี้ก็ไม่ไหวค่ะ นักท่องเที่ยวไทยหรือว่าต่างชาติคนอื่นนะคะ พานที่จะไม่อยากเข้ามาไปด้วยค่ะ เพราะว่ามีการทิ้งขยะเกลื่อนชายหาด ทำไมเขาไม่ไปจองโรงแรมกันดีๆเนาะ